ถ้าพี่ไม่เอาเงินมาให้ฉัน200,000 บาท ฉันจะโดดลงไปเดี๋ยวนี้
โดดสิ โดดเลย ถ้าเกิดว่าคุณกล้าโดดลงไปเนี่ยนะ ผมจะได้เอาเงินให้พ่อกับแม่คุณ200,000 บาท เอ๊ะ ไม่ใช่สิ500,000 บาทไปเลยดีกว่า โดดสิ
นี่ พี่แน่ใจใช่ไหมว่าจะให้ฉันโดดลงไป
ใช่ ผมแน่ใจ เอาเลย โดดสิ
นี่ฟีฟ่าฉันแค่มาขอยืมเงินแค่นี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่อิงฟ้า คุณมาขอยืมเงินกับผม เพื่อที่จะเอาเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของแฟนใหม่ของคุณเนี่ยนะ และที่สำคัญเนี่ยนะ แฟนใหม่ของคุณคนนี้เนี่ย ก็เป็นผู้ชายคนที่คุณคบ ตอนที่คุณยังเป็นแฟนผมอยู่ คุณทำแบบนี้เนี่ย คุณเห็นผมเป็นตัวอะไรอิงฟ้า
ฟีฟ่า ฉันรู้ว่าตอนนั้นฉันทำผิดต่อคุณฉันขอโทษ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการของแฟนฉันรอไม่ได้แล้วนะฉันขอร้องล่ะให้ฉันยืมเงินเถอะนะฟีฟ่านะ
ผมไม่มีหรอกนะไปขอยืมคนอื่นนู่น
ไม่มีใครให้ฉันยืมแล้วมีแต่พี่คนเดียวนั่นแหละที่ช่วยฉันได้ฉันขอร้องนะฟีฟ่านะ
ผม ไม่ ให้ยืม
นี่ฟีฟ่า ฉันขอดีๆเนี่ยพี่ไม่ให้ฉันยืมใช่ไหม ฉันรู้นะ ว่าตอนนี้เนี่ยพี่มีแฟนใหม่แล้ว เอ๊ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ความรักของพี่เนี่ยกำลังหวานชื่นดีนี่ ถ้าฉันจะ
นี่อิงฟ้า คุณคิดจะทำอะไรของคุณเนี่ยอย่าคิดอะไรบ้าๆแบบนี้นะ
กลัวละสิ ฉันคงไม่ทำอะไรแฟนพี่หรอกนะ ฉันรังเกียจมันจะตาย ฉันคงไม่เอามือของฉันไปแตะเนื้อต้องตัวให้เปื้อนมือฉันหรอก แต่ว่าฉันเนี่ยยังมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอของเราอยู่นะ มีทั้งที่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้า ดูสิ ถ้าฉันส่งคลิปให้แฟนพี่ดูเนี่ย เขาจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะ
คลิปวิดีโออะไรเหรอคะคุณพี่ ส่งให้ฉันหน่อยสิคะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอดีตกับปัจจุบันใครจะเด็ดกว่ากัน
นั้น คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
นี่น้องสาวออกตัวแรงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้จักคำว่าเสียใจบ้างเหรอ
แหมคุณพี่ ในเมื่อฉันตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กับเขา อะไรที่ผ่านมาแล้ว ฉันก็แค่ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะมันคืออดีตที่ยังไม่มีฉัน แต่ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบัน จะว่าไปแล้ว เมื่อกี้พี่บอกว่าจะส่งคลิปวิดีโอมาให้ฉัน พี่ส่งมาให้ฉันดูได้นะคะ ฉันก็อยากจะดูเล่นๆเหมือนกัน
ดูจากความรักของเธอสองคนแล้วเนี่ย น้องสาว เธอควรที่จะขอบคุณฉันนะที่ทิ้งผู้ชายคนนี้ไป ไม่งั้นเธอสองคนก็คงไม่ได้มาพบรักกันหรอก
ใช่ค่ะ หนูควรจะขอบคุณพี่มากเลยนะคะ พี่คะ เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่จะยืมเงินใช่ไหมคะ
นั้น นี่คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยอย่าบอกนะว่าคุณจะให้คนแบบนี้เนี่ยยืมเงินน่ะ
คนแบบฉันมันทำไมหรอฟีฟ่า แกนี่นะไม่รู้จักโตสักทีเลยนะ ดูแฟนแกสิรู้จักกันสร้างมิตรภาพมากแกซะอีก น้องสาวขอบใจมากเลยนะ
นี่ค่ะ
นี่ ให้เงินมา20 บาทมันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าพี่มีค่าแค่20 บาทไงคะ
นี่ฉันไม่ใช่ขอทานนะ
ไม่นะคะ ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้มองพี่เป็นขอทานนะคะ เพราะขอทานฉันให้เงินมากกว่า20 บาทซะอีก ฟีฟ่าคะ เราไปกันเถอะค่ะ